มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม เราจะชวนทุกท่านไปชมบ้านที่ดาราสาวสวยน่ารัก เพิ่งออกมาโต้ข่าวลือ ยืนยันไม่มีความเกี่ยวข้องกับเว็บพนัน อย่างแอร์ภัณฑิลา ซึ่งเธอได้รีโนเวทบ้านให้กับพ่อแม่ แม้ยังสร้างไม่เสร็จเรียบร้อยดี แต่อลังการไม่น้อยเลยทีเดียว สำหรับแอร์ภัณฑิลาเป็นพิธีกรและนักแสดงที่ชีวิตของเธอตอนนี้นั้นเรียกว่าปังสุดๆ ทั้งเรื่องของหน้าที่การงาน ความรัก ล่าสุดเธอกับสามียืนยันไม่เกี่ยวข้องกับธุรกิจผิดกฎหมายหรือเว็บพนัน โดยได้โพสต์ระบุข้อความผ่านอินสตาแกรมแจ้งกรณีดังกล่าว เธอกับสามีของเธอไอซ์ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเว็บพนันหรือทำธุรกิจผิดกฎหมาย ระบุว่า เพื่อความเข้าใจที่ตรงกัน แอร์ขออนุญาตชี้แจงทางนี้ทีเดียวนะคะ จากข่าวลือหรือข้อความที่ปรากฏในเพจต่างๆ รวมถึงการคาดเดากันไปว่า แอร์และไอซ์ไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับเว็บพนัน หรือการทำธุรกิจผิดกฎหมายนั้น แอร์ขอใช้พื้นที่ตรงนี้ยืนยันเลยว่า แอร์และไอซ์ไม่มีความเกี่ยวข้องใดๆกับธุรกิจผิดกฎหมายเหล่านั้นเลยข้อความที่โพสต์หรือแชร์ต่อๆกันไปนั้นไม่มีมูลและไม่เป็นความจริงทั้งสิ้น ขอให้สื่อมวลชนและเพื่อนๆที่ติดตามข่าวเรื่องนี้ระมัดระวังในการเสพหรือแชร์สื่อต่างๆ ทั้งๆที่ไม่ทราบความจริง เพราะมันก่อให้เกิดความเสียหายกับแอร์และไอซ์และคนอื่นที่เกี่ยวข้องที่ต้องพลอยได้รับผลกระทบไปด้วยทั้งๆที่ไม่เป็นความจริง จริงๆ แล้ว แอร์และไอซ์ไม่ได้ดำเนินคดีกับใครเลย แต่สำหรับบางคนที่เกินเลยไปมาก แอร์และไอซ์ก็คงไม่มีทางเลือก นอกจากจะต้องดำเนินการที่จำเป็นเพื่อปกป้องชื่อเสียงของตัวเองค่ะ แอร์ภัณฑิลากล่าวด้วยว่าที่ออกมาชี้แจงช้าไม่ใช่เพราะกลัวความจริง หรืออยากจะหลบนักข่าว บอกตามตรงว่าที่ออกมาชี้แจงช้า ส่วนหนึ่งเป็นเพราะเพิ่งได้ทราบข่าวทั้งหมดอีกส่วนหนึ่งก็เพราะหลังจากที่ได้ใช้เวลาอ่านข่าว โพสต์และคอมเมนต์ต่างๆทั้งหมด รวมถึงได้ลองปรึกษากับเพื่อนๆ และทีมทนายความแล้ว แอร์เองก็ยังไม่เข้าใจว่ามีส่วนไหนที่มาเกี่ยวข้องกับแอร์หรือไอซ์ได้อย่างไร แต่อยู่ๆก็เกิดการคาดเดาและพาดพิงมาที่แอร์หรือเอารูปแอร์ไปเป็นภาพประกอบข่าว เสียจนทำให้เกิดความเข้าใจผิดกันไปใหญ่โต แถมสื่อมวลชนบางรายยังนำเสนอข่าวในเชิงชี้นำสังคม ทำให้เข้าใจได้ว่าแอร์และไอซ์มีส่วนเกี่ยวข้องกับกรณีดังกล่าว และก่อให้เกิดความเสื่อมเสียชื่อเสียง ความน่าเชื่อถือทั้งในวงการบันเทิงและในเชิงธุรกิจ ทั้งกับตัวแอร์และไอซ์รวมไปถึงธุรกิจของครอบครัว วันนี้เราจะชวนทุกท่านไปชมบ้านที่เธอได้รีโนเวทให้กับพ่อแม่ จะเป็นอย่างไรเราไปชมกันเลยค่ะ ก่อนหน้านี้ แอร์ภัณฑิลาได้มีการอัปเดตกำลังรีโนเวทปรับปรุงบ้านครั้งใหญ่ให้กับคุณพ่อคุณแม่อยู่ แม้จะยังสร้างไม่เสร็จแต่ก็อลังการมากแล้ว ซึ่งเธอได้เขียนข้อความขำๆระบุว่าวันนี้มาตรวจบ้านคุณพ่อคุณแม่ บ้านกำลังรีโนเวทอยู่นะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจที่บ้านยังขาดเครื่องใช้ไฟฟ้า สุขภัณฑ์ อิฐ หิน ปูนทราย เหล็ก ฝ้า หลังคา ฉนวนกันความร้อน ระบบสระว่ายน้ำและอื่นๆ อีกเป็นจำนวนมาก สามารถติดต่อรีวิวได้ที่คุณอุ้มเลยค่ะ ขอบคุณล่วงหน้าเลยครับต่อมาเธอก็ได้ออกมาอัปเดตความคืบหน้าของบ้านผ่านทางอินสตาแกรมอีกครั้ง ระบุไว้ว่ากำลังรีโนเวทบ้านให้พ่อแม่อยู่นะครับ เป็นกำลังใจให้แอร์ด้วยนะ จะทำให้นานแล้ว พ่อแม่บอกว่าแก่แล้วไม่อยากให้เปลืองตังค์ แต่มีลูกสาวแต่งงานไปหมดแล้ว ใครจะอยู่ แต่แอร์ตั้งใจว่าบ้านหลังนี้จะเอาไว้ให้ลูกๆพาหลานๆมาหาพ่อกับแม่บ่อยๆไงคะตอนนี้ขอแค่พ่อกับแม่รักษาสุขภาพให้แข็งแรงก็พอ ไม่ขออะไรอีกแล้วค่ะ ปอลอ บ้านยังอีกยาวไกล ไว้จะมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะ งานนี้ดูเอาเอง โปรเซสค่ะ แฮชแท็ก รักพ่อกับแม่นะจ๊ะ แฮชแท็ก อแอร์เอง แฮชแท็ก บันนี่แอร์ เป็นอีกคนดังที่ทั้งสวยรวยเก่ง รีโนเวทบ้านให้กับพ่อแม่ เป็นคนดังที่กตัญญูสุดๆไปเลยค่ะ
ในครั้งต่อไปเราจะพาไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด Subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ